ทานข้าวเสร็จแล้วต่อด้วยของหวานกันเลยค่ะทุกคน ขนมหวานของไทยที่มีส่วนผสมของน้ำกะทิ มีเสน่ห์ตรงความหอมหวานมันอร่อย วันนี้แม่ฝนจะชวนทำน้ำกะทิทุเรียนใส่ข้าวโพด แล้วก็ตามด้วยมะพร้าวอ่อนด้วย วัตถุดิบสามอย่างนี้รวมตัวกันแล้วอร่อยลงตัวมากๆค่ะ อยากรู้ว่าทำยังไงไปดูกันค่ะ ก่อนอื่นเราเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะคะ ก็จะมีน้ำกะทิวันนี้ใช้เป็นน้ำกะทิคั้นสด หางกะทิที่ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ตามด้วยหัวกะทิ สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำตาลทรายไม่ขัดสี สองร้อย กรัมค่ะ ตามด้วยเนื้อทุเรียนนะคะ ประมาณ เจ็ดร้อย กรัม ปรับรสตามชอบนะคะ ตามด้วยข้าวโพดที่ต้มสุกแล้ว แล้วก็ฝานให้เป็นชิ้นๆ แล้วก็มะพร้าวอ่อนขูดค่ะทุกคน สัดส่วนแม่ฝนแปะไว้ที่คลิปเหมือนเดิม ตัดรสชาติด้วยเกลือค่ะ ประมาณ หนึ่ง ช้อนชา แล้วก็ใบเตย เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเริ่มทำกันค่ะ เริ่มจากตั้งหม้อนะคะ แล้วก็ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน ใส่หางกะทิลงไปก่อนนะคะทุกคน ใส่ลงไปเสร็จแล้วตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ใช้น้ำตาลทรายที่ สองร้อย กรัม น้ำตาลทรายไม่ขัดสีเนี่ยจะไม่หวานจัดนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยใบเตยแล้วก็เกลือค่ะ คนให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ พอน้ำตาลเริ่มละลายดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปใส่หัวกะทิตามลงไปได้เลยค่ะทุกคน หัวกะทิที่คั้นสดเนี่ยมีกลิ่นหอมแล้วก็สีสวยมากๆเลยนะคะ ใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยยังคงใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนเหมือนเดิม แล้วก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ พอคนเข้ากันดีรอให้น้ำกะทิเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะใส่เนื้อทุเรียนลงไปค่ะ วันนี้แม่ฝนใช้เนื้อทุเรียนประมาณ เจ็ดร้อย กรัม สามารถปรับตามชอบได้ แล้วก็ตามด้วยข้าวโพดที่ต้มสุกแล้ว ฝานให้เป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะทุกคน ต่อไปก็ตามด้วยมะพร้าวอ่อนขูดค่ะ ใส่มากน้อยก็ปรับรสตามชอบได้นะคะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะ ยังคงใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนเหมือนเดิมนะคะ เพื่อเราไม่ต้องการให้น้ำกะทิแตกมันนั่นเอง พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วชิมรสชาติ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยหอมหวานมันมากๆ